หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค ความทุกข์ของนกกระทา ดัชนี จาก ชาตะกัตถกถา ติกนิบาตวรรณนา จตุถภาค หน้าสามร้อยห้า อดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีนั้น พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา เสวยพระชาติเป็นพราหมณ์หนุ่มในตระกูลพราหมณ์แห่งหนึ่ง ครั้นเจริญวัยวัฒนาแล้วก็ร่ำเรียนศิลปศาสตร์ไตรเทพในเมืองตักกศิลา ปรากฏว่า เรียนได้อย่างดีจนจบบริบูรณ์ยิ่งกว่าพราหมณ์ทั้งปวง แล้วจึงใช้ปัญญาพิจารณาดู เบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดแห่งศิลปศาสตร์ไตรเพท ก็เห็นว่าศิลปศาสตร์นี้หาสาระแก่นสารอย่างแท้จริงมิได้ จึงออกจากเมืองตักกศิลา เข้าป่าไปบวชเป็นดาบสทรงพรตพิธี อยู่ในประเทศป่าหิมพานต์ กระทำความเพียรในกสิณบริกรรมภาวนา การต่อมาก็ได้สำเร็จอภิญญาและอัฏฐฌานสมาบัติ ทรงไว้ซึ่งคุณวิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดาสามัญ คราวหนึ่งถึงฤดูวสันต์ จึงออกจากป่าใหญ่มาอาศัยอยู่ณภูมิสถานชายป่าใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อต้องการจะภิกขาจารและบริโภคโภชนาหารเปรี้ยวเค็ม มนุษย์ชาวบ้านทั้งหลายได้เห็นพระดาบสซึ่งบริบูรณ์ด้วยอินทรีย์สังวร ก็เลื่อมใส จึงชวนกันสร้างบรรณศาลาหลังหนึ่ง นิมนต์พระดาบสนั้นให้อยู่แล้ว ก็พร้อมใจกันอุปัฏฐากพระดาบสด้วยจตุปัจจัยไทยทาน มิให้ท่านต้องลำบากแต่ประการใด ตั้งพระดาบสไว้ในฐานะที่เคารพบูชาประจำหมู่บ้านด้วยความศรัทธาและคารวะเป็นอย่างยิ่ง การครั้งนั้น มีพรานนกผู้หนึ่งซึ่งมีอาชีพในทางต่อนกป่าเอามาค้าขายเลี้ยงดูบุตรภรรยา คือเดิมทีนั้น เขาเข้าไปในป่า จับนกกระทามาได้ตัวหนึ่ง จึงเอามาใส่ไว้ในกรง เฝ้าเลี้ยงรักษาด้วยความรักใคร่ แล้วฝึกสอนให้มันขันตามวิสัย เมื่อเห็นว่ามันขันได้อย่างชำนิชำนาญดีแล้ว ก็หิ้วกรงไปตั้งต่อนกกระทาในป่า ครั้นเจ้านกต่อในกรงนั้นขันขึ้นแล้ว นกกระทาป่าทั้งหลายก็พากันเข้ามาติดข่ายที่พรานนกดักไว้เป็นอันมาก พรานนกต่อนั้นก็จับเอามาฆ่าขายเลี้ยงชีวิตตนและบุตรภรรยาเป็นนิจทุกวันมา วันหนึ่ง นกกระทาต่อเสียงดีตัวมีกรรม มีความดำริเกิดขึ้นว่า ฝูงนกกระทาซึ่งเป็นญาติแห่งอาตมามากหลาย ได้ยินเสียงอาตมาขันเป็นต้นเหตุ ก็พากันเข้ามาติดข่ายที่นายพรานใจร้ายมันดักไว้ ได้รับความชิบหายล้มตายไปเพราะอาตมาผู้เดียวมากกว่ามาก บาปกรรมในกรณีนี้จะตกอยู่ที่ตัวอาตมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นประการใด มันน่าสงสัยใจนัก ชะลอยว่าบาปนั้นคงจะตกอยู่แก่อาตมาเสียเป็นแน่แท้ อย่าเลย ต่อไปนี้อาตมาจักไม่ขันอีกเลย ดำริด้วยความทุกข์ดังนี้แล้ว นกต่อเสียงดีก็ประพฤติตนเป็นปักษีไร้เสียง คือไม่ขันต่อไปอีกเลย ทั้งในบ้านและในป่า ขันสิลูกรักเอ้ยขันขันเถิด ได้เวลาที่เจ้าจะต้องขันด้วยสำเนียงอันไพเราะเจื้อยแจ้วแล้ว จงรีบขันเถิด กลับไปบ้าน พ่อจักให้อาหารอันเป็นที่ชอบใจแก่เจ้าเป็นรางวัล เสียงพรานนกกระซิบกระซาบใกล้กรง ยุยงให้ขันอยู่ที่พุ่มไม้แห่งหนึ่ง หลังจากที่นกต่อนั้นไม่ได้ขันมาหลายวัน แต่นกต่อตัวมีความวิตกกลัวบาปกรรม จักติดตามมาจนถึงตนนั้น มันจะได้ยินยินดีต่อคำปลอบโยนนั้นก็หาไม่ กับประพฤติตนเป็นนกใจแข็งคงที่ ทำเป็นมิรู้มิชี้ บางทีก็แสดงกิริยาจิกเท้าจิกกรง บางทีก็แสดงอาการทำเป็นยืนงงซึมเซ่ออย่างน่าหมั่นไส้ ขันสิเว้ยเจ้านกจันไร เหตุไรมึงจึงไม่ขันเหรอ พลานนกโพล่งพลุสวาทออกมาด้วยความเดือดดาลใจ พร้อมกับเอาไม้ซีกเคาะศีรษะอันเล็กของเจ้านก ตัวกลัวบาปนั้นโดยแรง และก็เคาะ เคาะอีกเป็นครั้งที่สองและที่สาม ถูกเคาะศีรษะด้วยไม้ซีกอย่างเต็มที่ ได้รับความเจ็บปวดจนแทบจะสิ้นชีวิตเข้าดังนี้ นกต่อตัวมีกรรมถูกอาชญาป่า จึงต้องก้มหน้าโกงคอขันขึ้นด้วยความเดือดร้อนจำเป็นจำใจขัน ตั้งแต่นั้นมาเมื่อนายพรานนำเอากรงไปตั้งต่อไว้ที่พุ่มไม้แล้ว ก่อนที่จะปลีกตัวไปหลบซ่อนที่อื่น ย่อมจะเอาไม้ซีกเคาะศีรษะเพื่อให้สัญญาณนกนั้นทำการขันอยู่เนืองๆนกกระทาป่าได้ยินเสียงขันเข้าแล้ว ก็พากันมาติดข่ายถึงความวิบัติชิบหายแห่งชีวิตมากขึ้นและมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเหตุร้ายเป็นไปในทำนองนี้นานวันเข้า ความวิตกเศร้าหมองใจก็ยิ่งบังเกิดขึ้นในดวงใจของนกต่อเจ้ากรรมนั้นมากมายเป็นทัพทวี บาปกรรมอันนี้จะได้แก่ใคร จะตกอยู่แก่ตัวอาตมาหรือหรือว่าหามิได้เป็นประการใด และอาตมาจะได้ใครเล่าหนา ที่จะมาตัดความสงสัยอันนี้ให้หมดไปได้ มันเฝ้าคร่ำครวญในใจอยู่อย่างนี้ทุกวันมา เป็นเวลาช้านาน การวันหนึ่ง พรานนกใจร้ายผู้มิรู้ความในอกแห่งนกต่อ ครั้นนำนกไปต่อในป่า ได้นกกระทามาเต็มย่ามสมความปรารถนาแล้ว จึงเดินทางกลับบ้าน ผ่านทางบรรณศาลาซึ่งเป็นที่อยู่แห่งท่านดาบสณภูมิสถานชายป่า แล้วเพื่อนก็เกิดคอแห้งกระหายน้ำขึ้นมา จึงแวะเข้าไปที่บรรณศาลา ตั้งกรงนกต่อไว้ในที่ใกล้พระดาบส แล้วก็เดินลงไปดื่มกินน้ำที่ลำธารอันมีอยู่ในที่ใกล้ๆนั้น ครั้นวักน้ำดื่มกินและลูบหน้าเป็นที่เย็นใจสบายแล้ว เมื่อเดินขึ้นมา แลเห็นทรายอ่อนสะอาดริมอาสมบรรณศาลา น่านอนเล่นนัก เพราะอยู่ภายใต้ไม้ใหญ่ใบดกหนาน่ารื่นรมใจ จึงล้มตัวลงนอน ตั้งใจว่าจะพักผ่อนให้เป็นที่สำราญใจสักครู่ แต่เพราะเหตุที่ตนดั้นด้นเข้าป่าไปเที่ยวต่อนกได้รับความเหน็ดเหนื่อยมา ในไม่ช้าจึงเผลอม้อยหลับไป จะกล่าวฝ่ายนกกระทาต่อซึ่งมีจิตอันเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อเห็นพรานนกใจร้ายล้มตัวลงนอนที่ใต้ร่มไม้ริมอาสม ก็ชะเง้อคอมองดู รู้แน่ว่าพรานนั้นหลับถนัดดีแล้ว จึงคิดว่า อาตมา ควรจะถามความสงสัยต่อท่านฤาษีนี้เห็นจะดีเป็นแน่ เพราะท่านฤาษีผู้น่าเลื่อมใสองค์นี้แล จะแก้ความสงสัยอันค้างใจของอาตมามานานแล้วให้หมดไปได้ในวันนี้ ดำริดังนี้แล้ว นกกระทาในกรงซึ่งพรานป่าตั้งไว้ใกล้ๆพระดาบสฤาษี จึงค่อยเอ่ยพระจีกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกรุณาสละเวลาหันหน้ามาสนใจกับชีวิตของข้าพเจ้าสักหน่อยเถิด คือว่า ข้าพเจ้าทุกวันนี้มีชีวิตเป็นนกต่อ ตั้งอยู่ในที่เป็นอันตรายใกล้ต่อบาปต่อกรรมเป็นที่สุด ถูกพรานมนุษย์ใจร้ายซึ่งกำลังนอนหลับกรนคลอกคลอกอยู่นั่น มันบังคับให้ขัน เมื่อข้าพเจ้าขันขึ้นแล้ว หมู่ญาติของข้าพเจ้าก็พากันมาติดข่าย ถูกพรานฆ่าตายเหมือนกับพวกที่อยู่ในย่ามของเขานั่นแล คราใดที่ข้าพเจ้าไม่ขัน ครานั้นพรานใจร้ายก็เอาไม้มาเคาะศีรษะ ทำให้ได้รับความเจ็บปวดสาหัสแทบว่าจะขาดใจตายอยู่เนืองๆ จำเป็นจำใจต้องขัน การเป็นอยู่อย่างเช่นนี้นานวันมาแล้ว ถ้าข้าพเจ้าพ้นจากความเป็นนกต่อนี้เมื่อใด คงจะมีชีวิตอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่นี้อย่างเป็นสุขนักหนา ทุกวันนี้วิตกทุกข์ใจถึงแต่บาปกรรมที่ตนทำไว้ ใครใครจะไต่ถามท่านผู้มีปัญญามานานนักหนาแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสสักคราวเลย บัดนี้ได้โอกาสแล้ว จึงอยากจะกราบเรียนถามท่านว่าการที่พวกญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย พากันมาล้มตายเพราะเสียงขันของข้าพเจ้าเป็นเหตุนี้ ข้าพเจ้าจะได้บาปได้กรรมเป็นประการใด คติของข้าพเจ้าจะเป็นไฉน จะต้องถึงกับตกนรกหรือไม่ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงได้โปรดวิสัชนาแก้ความสงสัยข้าพเจ้าไปในกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ดาบสโพธิสัตว์ผู้บรรลุถึงฝั่งฌานแลอภิญญา มีคุณวิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดาสามัญ สามารถที่จะรู้ความหมายในภาษาแห่งบรรดาสรรพสัตว์ เมื่อได้สดับวาทะแห่งนกกระทาดังนั้น ก็พลันมีจิตกรุณา จึงสอบถามขึ้นว่า ดูก่อนนกกระทาปักษาชาติเจ้าเอ๋ย ในขณะที่เจ้าโก่งคอขันอยู่นั้น จิตของเจ้าหมายมั่นอยู่ว่า ขอให้นกป่าซึ่งเป็นญาติทั้งหลาย จงมาติดข่ายและได้รับความวิบัติชิบหายถึงตายเพราะได้ฟังเสียงอาตมา หรือเพราะได้เห็นรูปของอาตมา เจ้ามีเจตนาหมายมั่นอันเป็นอกุศลดังนี้บ้างหรือไม่เล่าฮะเจ้านกกระทา กรุณาเบาๆหน่อยพระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ เจ้านกต่อในกรงเอ่ยปากห้ามท่านดาบสซึ่งพูดเสียงค่อนข้างดังอยู่โดยธรรมดา กรุณาเบาๆหน่อยก็จะดี เพราะว่าพูดดังไปประเดี๋ยวเจ้าพรานนกใจร้ายนั่นมันตื่นขึ้น โอกาสที่เราทั้งสองจะได้สนทนากันก็จะพลอยเสียไป ที่พระผู้เป็นเจ้าถามถึงเมื่อครู่นี้ว่า ในเวลาที่ขันอยู่ ข้าพเจ้ามีเจตนาอกุศลหรือไม่นั้น ขอตอบว่าไม่มี เจตนาของข้าพเจ้าจะได้มั่นหมายใคร่จะให้เหล่าญาติพากันตายนั้น ไม่มีเลยแม้แต่สักครั้งเดียวพระผู้เป็นเจ้า เออ ถ้ามาดแม้นว่าเจตนาของเจ้าไม่มีแล้วไซ บาปนั้นก็ไม่มีแก่เจ้า ขอจงสบายใจได้แล้ว อย่าวิตกกังวลอะไรเป็นมากนักเลย ท่านดาบสกล่าวตอบ ท่านดาบสและนกกระทาสนทนาโต้ตอบแก่กันและกันได้เพียงแค่นี้ ก็ต้องหยุดชะงักลงในปัจจุบันทันที เพราะเจ้าพรานนกนั้นมันตื่นขึ้นมาแล้ว ฝ่ายพรานนกผู้เผลอหลับไปอย่างสุขารมภายใต้ร่มไม้ซึ่งมีลมพัดเย็นเฉื่อย พอตื่นขึ้นมา เห็นว่าเกินเพลาที่ตนจะต้องกลับถึงบ้านไปนานแล้ว ก็ให้หวั่นเกรงภรรยาจักด่าเอาเป็นยิ่งนัก จึงผลุนผันรีบลุกขึ้นแล้วเดินตรงมายังอาสม เห็นท่านดาบสยังนั่งอยู่ณที่ใกล้กรงนกแห่งตนตามเดิม ก็ยอกรขึ้นถวายนมัสการ แล้วเอื้อมมือมาคว้าเอากรงนกกระทานั้นไป ด้วยประการฉะนี้ พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้าผู้มีปัญญาไว ยกเอาชาดกมาเป็นเครื่องประกอบในการถวายวิสัชนาปัญหาแห่งสมเด็จพระราชาธิบดี จบลงดังนี้แล้ว จึงถวายพระพรต่อไปว่า นี่แหละมหาบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นกกระทาต่อนั้น ไม่ได้บาปไม่ได้กรรม เพราะไม่มีเจตนาฉันใด มหาบพิตรนี้ ก็ไม่ได้บาปไม่ได้กรรมเพราะไม่มีเจตนาเป็นอกุศลเหมือนกัน ฉะนั้น ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชบรมกษัตริย์ ได้ทรงฟังพระธรรมเทศนาของพระมหาเถระเจ้าองค์อรหันต์ผู้เฒ่าเช่นนั้น ก็ทรงมีพระหฤทัยยินดีปรีดาคารวะเป็นกำลัง จึงทรงอาราธนาให้พระผู้เป็นเจ้า ยับยั้งอิริยาบถอยู่ในพระราชอุทยานนั้น แล้วทรงปรึกษาการที่จะสังคายนาพระธรรมวินัยอันเป็นการใหญ่ เพื่อยกย่องพระบวรพุทธศาสนา ให้สถิตสถาพร ตั้งมั่นโดยบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากมลทินต่อไป พระมหาเถระเจ้ายึดเอาองค์สมเด็จพระบรมกษัตริย์ให้ประทับอยู่กับท่านในพระราชอุทยานนั้นสิ้นเจ็ดวันแล้ว สอนให้พระองค์เรียนเอาลัทธิสำคัญในทางพระพุทธศาสนา พอทรงทราบเป็นเขาเขาไม่ผิดเพี้ยนได้แล้ว ก็เริ่มการที่จะชำระมลทินแห่งพระพุทธศาสนาต่อไป โดยมีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้บรรดาพระภิกษุซึ่งอยู่ในแผ่นดินชมพูทวีปทั้งสิ้น จงพากันมาประชุมณอโศการาม ภายในเจ็ดวันให้จงได้ ครั้นถึงวันที่คำรบเจ็ด สมเด็จพระบรมกษัตริย์ศรีธรรมาโศกราช ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมด้วยหมู่เสนาพฤตามาตราชบริษัท เมื่อเสด็จมาถึงอโศการามอันเป็นที่นัดประชุมพระสงฆ์ทั้งสิ้น สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินผู้มีน้ำพระทัยฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา จึงเสด็จเข้าไปประทับณภายใต้ม่าน ภายในม่าน พร้อมกับพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้าองค์อรหันต์ผู้เฒ่า แล้วก็ให้เรียกขานเหล่าภิกษุที่มีลัทธิพาหิรวาท เป็นอันเดียวกันรวมกันเป็นหนึ่ง ให้เข้าไปภายในม่าน ครั้นพระภิกษุเหล่านั้นเข้ามาใกล้แล้ว สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นศิษย์เพิ่งเรียนลัทธิสำคัญทางศาสนาในสำนักของพระโมคคัลลีบุตรสำเร็จมาใหม่ๆ ก็ทรงมีพระราชปุจฉาไต่ถามพระภิกษุเหล่านั้นว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งปวง สมเด็จพระศรีสุคตสัพพัญญูเจ้าแห่งเราทั้งหลายนี้ พระองค์ทรงมีพระพุทธโอวาทตรัสสั่งสอนไว้เป็นถ้อยคำดังรือ ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งปวง จงแถลงไปในกาลบัดนี้ เพราะโยมใคร่จักทราบว่า ลัทธิสำคัญในทางพระบวรพุทธศาสนาแห่งเรานี้ มีเป็นประการใดบ้าง เหล่าพระภิกษุซึ่งเป็นเดียรถีปลอมมาบวชก็ดี เหล่าภิกษุซึ่งเป็นอธรรมวาที กระทำการย่ำยีพระธรรมวินัยก็ดี ล้วนแต่เป็นผู้ไม่รู้ในพระพุทธฎีกา เมื่อถูกสมเด็จพระราชาธิบดีตรัสถามดังนี้ ก็ถวายพระพรวิสัชนาไปตามทิฏฐิแห่งตนแห่งตน มีสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิเป็นต้น โดยกล่าวตู่ว่า ลัทธิอันเป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ เป็นพระโอวาโอวาทานุสาสนีแห่งองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ผิดมิใช่หรือพระผู้เป็นเจ้า ที่พระผู้เป็นเจ้าเหล่านี้พากันตอบมาเนี่ย ผิดมิใช่หรือ ศิษย์ใหม่ องค์บรมกษัตริย์ ทรงหันไปตรัสถามพระโมคคัลลีบุตรผู้เฒ่า ซึ่งนั่งเป็นองค์ปรึกษาและกำกับการอยู่ณที่ใกล้ๆอย่างไม่ค่อยจะแน่พระทัยในความรู้ของพระองค์นัก เมื่อทรงได้รับคำรับรองจากองค์อรหันต์ว่า พระภิกษุเหล่านั้นไม่รู้ในพระพุทธฎีกา เป็นผู้ทำพระศาสนาให้เสื่อมทรุดแน่แล้ว ก็ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สึกเสียจากพระพุทธศาสนา กล่าวกันว่าในครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชผู้เป็นใหญ่ รับสั่งให้นักบวชที่เป็นมนทินแห่งพระพุทธศาสนา สึกเสียมากมายนักหนา คณนาได้ถึง หนึ่งหมื่นคนเป็นกำหนด ส่วนพระภิกษุผู้เป็นเจ้าเหล่าธรรมวาทีซึ่งมีศีลเป็นที่รัก เมื่อถูกองค์สมเด็จพระบรมกษัตริย์ตรัสเรียกเข้าไปซักถามภายในม่าน ในปัญหาเดียวกัน คือ เรื่องลัทธิทางพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ตรัสสอนไว้ ก็พากันถวายพระพรวิสัชนาถูกต้องเป็นอันดีว่า ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระศรีสุคตสัพพัญญู พระองค์ทรงเป็นพระบรมครูเจ้าแห่งเราทั้งหลายนี้ ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสสอนเป็นวิภัชวาที ตรัสจำแนกพระธรรม มีขันธ์ห้าเป็นอาทิ ขอถวายพระพร สมเด็จพระมหากษัตริย์ได้ทรงสดับดังนั้น เพื่อให้แน่พระทัย ก็หันไปตรัสถามพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้าว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าทูลรับรองว่าใช่แล้ว พระองค์ก็ทรงมีพระหฤทัยเต็มตื้นไปด้วยความเลื่อมใสปรีดาปราโมทย์ ยอหัตถ์ขึ้นนมัสการพระผู้เป็นเจ้าเหล่าธรรมวาทีเหล่านั้น แล้วตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย บัดนี้พระบวรพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราศจากมลทิน และถึงความบริสุทธิ์เป็นอันดีแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จงมีจิตผ่องแผ้วโสมนัส และกระทำอุโบสถสังฆกรรมร่วมกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด เมื่อพระบวรพุทธศาสนาปราศจากมลทินและถึงความบริสุทธิ์เป็นอันดี โดยพระบรมราโชบายแห่งสมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชเจ้า โปรดเกล้าให้จับเหล่าพระภิกษุผู้ทำลายศาสนาให้สึกเสียสิ้น คงไว้แต่พระภิกษุแท้ และทรงอาราธนาให้พระสงฆ์สมัครสมานพร้อมเพรียงกันกระทำอุโบสถสังฆกรรมเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงอาราธนาให้พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้า รับเป็นประธานในการกระทำสังคายนาพระธรรมวินัยต่อไป สาวกแห่งองค์สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็รับอาราธนาด้วยดีแล้วคัดเลือกพระภิกษุล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ มีญาณวิเศษทรงไตรวิชชา แตกฉานในพระปฏิสัมภิทาญาณ ชำนาญในพระไตรปิฎกธรรม เป็นจำนวนได้ถ้วนหนึ่งพันรูป แล้วก็ช่วยกันกระทำการสังคายนาพระธรรมวินัยณอโศการาม กระทำอยู่เป็นเวลานานถึงเก้าเดือนจึงสำเร็จ ทั้งนี้โดยมีสมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช เป็นองค์ศาสนูปถัมภกอย่างใกล้ชิด ด้วยประการฉนี้ การที่นำเอาเรื่องนี้มาเล่าไว้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจะยังเป็นที่จำกันได้ ว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างไร ถูกต้องแล้ว การที่นำเอาเรื่องนี้มาเล่าไว้ มิใช่เพื่อเป็นการฆ่าเวลาหรือว่าเพื่อเหตุอื่น ความจริงต้องการที่จะแสดงความสัมพันธ์กันแห่งเจตนาและกรรมให้ทราบอย่างเด่นชัด โดยต้องการที่จะชี้ให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้เห็นว่า ความสงสัยแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชราชาธิบดี ในกรณีที่ใช้อำมาตย์ให้ไประงับอธิกรณ์พระสงฆ์ แต่อำมาตย์ผู้นั้นกลับไปปลงชีวิตพระภิกษุทั้งหลายเสีย เป็นเหตุให้พระองค์ทรงบังเกิดความกินแหนงแคลงพระหฤทัย ด้วยทรงเกรงไปว่า บาปกรรมจักมาตกอยู่แก่พระองค์ก็ดี ความวิตกสงสัยแห่งนกกระทาซึ่งเป็นนกต่อเสียงดี ในกรณีที่ถูกพรานนกใจร้ายเคาะศีรษะบังคับให้โก่งคอขัน จนนกกระทาป่าพากันมาติดข่ายและล้มตายเสียมากมายนักหนา เป็นเหตุให้นกกระทาเกิดความกินแหนงแคลงใจ ด้วยเกรงใจว่า บาปกรรมจักตกมาถึงตนก็ดี ความวิตกสงสัยเหล่านี้ ย่อมถูกถอนทิ้งออกไปจากดวงใจจนหมดสิ้น ในเมื่อได้รับคำชี้แจงอันถูกต้องจากนักปราชญ์ผู้สันทัดกรณีว่า ถ้าหากไม่มีเจตนาแล้ว ก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรม เมื่อกล่าวตามความเป็นจริงแล้ว ย่อมจะเป็นดังเช่นนักปราชญ์ผู้สันทัดกรณีได้ชี้แจงแก่สมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ในเรื่องนกกระทานั้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้ก็เพราะว่า ก่อนที่จักสำเร็จเป็นตัวกรรมขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมคือความดี หรืออกุศลกรรมคือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมมีเจตนาเป็นปุพพภาคธรรม คือเป็นตัวบงการทั้งสิ้น หากว่าไม่มีเจตนาแล้ว จักสำเร็จเป็นกรรมขึ้นมาไม่ได้เลยเป็นอันขาด ด้วยเหตุนี้ สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า เราตถาคตกล่าวว่า เจตนาเป็นตัวกรรม ดังนี้ ปัญหาที่ว่ากรรมคืออะไรนี้ เห็นจะยุติกันเสียทีได้แล้วไม่ใช่หรือ เพราะบัดนี้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็ทราบได้เป็นอย่างแจ่มชัดแล้วว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เมื่อเรารู้จักตัวกรรมได้เป็นอย่างดีดังนี้แล้ว สิ่งที่เราควรศึกษาต่อจากนี้ไป คือกรรมวิบาก ก่อนที่เราจะศึกษากันถึงพฤติการแห่งกรรมวิบาก ก็ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงความหมายของคำว่ากรรมวิบากเสียก่อน โดยการตั้งปัญหาขึ้นมาว่า ที่ว่ากรรมวิบากกรรมวิบากนั้นเป็นดังรือ กรรมวิบาก คือผลแห่งกรรม เมื่อพูดถึงเรื่องกรรมวิบากหรือผลแห่งกรรมนี้แล้ว ให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสลับซับซ้อน มีอยู่มากมายหลายกรณี ที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยมักจะเกิดความสงสัยอยู่เนืองๆในเรื่องนี้ พึงจะเห็นได้จากการสนทนาโต้ตอบกัน ระหว่างพระอรหันต์ท่านพระนาคเสนเถระเจ้า กับสมเด็จพระเจ้ามิลิน ในอัฏฐปริศนาเกี่ยวกับเรื่องกรรมวิบาก ดังต่อไปนี้